سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لقد قال الله تعالى في القرآن الكريم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة ثم أما بعد พี่น้องผู้มีศรัทธาทั้งหลาย หนึ่งในการ มีอีหม่านของมุมินผู้มีศรัทธา คือการยอมสดับรับฟังหลักการที่มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา การยอมรับ ในบทบัญญัติที่อัลลอฮฺตะอาลาได้วางมาให้กับเราอัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวไว้ว่าอัลลซีนะยัสตะมิอูนัลกอลฟะยัตตะบิอูนะอัฮซะนะฮ์ บรรดาผู้ที่พวกเขาทั้งหลายนั้นได้สดับรับฟังคำตรัสอัลกอลคือหลักการที่มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฟะยัตตะบิอูนะอัฮซะนะฮ์แล้วเขาก็ได้ทำการปฏิบัติตามปฏิบัติตามหลักการที่ดีที่สุดปฏิบัติตามหลักการแต่โดยดีอุลาอิกัลลซีนะฮะดาฮุมุลลอฮ์บรรดาคนเหล่านี้แหละคือบรรดาคนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ให้ทางนำกับพวกเขาวะอูลาอิกะฮุมอุลุลอัลบาบและบรรดาคนเหล่านี้แหละคือบรรดาคนที่พวกเขาเป็นบุคคลที่มีสติปัญญามีสติสัมปชัญญะในการวิเคราะห์หลักการในการปฏิบัติตามหลักการของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องทั้งหลาย อัลลอฮฺตะอาลาได้บอกไว้ว่า บรรดาคนที่ปฏิบัติตาม คำตรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบรรดาคนที่สดับรับฟังคำตรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะนั้นออกจาก อายะนี้คือคนที่ไม่ยอมรับแม้กระทั่งหลักการที่มาจากอัลลอฮ์ไม่ยอมรับแม้กระทั่งเราจะเอ่ยปากบอกว่าอัลลอฮฺตะอาลาทรงตรัสไว้แบบนี้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทรงกล่าวเราไว้แบบนี้และประการต่อมาพอเวลาที่เขาได้สดับรับฟังแล้วรับฟังหลักการที่มาจากสิ่งที่ถูกต้องมาจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาจากอัลกุรอานฟะยัตตะบิอูนะอัฮซะนะห์แล้วเขาก็ปฏิบัติตามในสิ่งที่ดีที่สุดพี่น้องทั้งหลาย ในหลักการอิสลามในหลักการปฏิบัติของเรามีการปฏิบัติที่เป็นสิ่งที่ดีและมีการปฏิบัติที่เป็นสิ่งที่ดีกว่า เพราะฉะนั้นหลักการอิสลามของเราในการปฏิบัติตามเราเลือกปฏิบัติในสิ่งที่เรามองว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับแต่ละบุคคลไม่ใช่สำหรับทุกคนในสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเขาจะดีที่สุดสำหรับคนอื่นเพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบางครั้งท่านนบีก็ได้เลือก ในสิ่งที่มันง่ายที่สุด ดังที่มีรายงานจากซอฮาบะห์ว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรายงานจากท่านหญิงอาอิชาว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเวลาท่านต้องเลือกระหว่างสองสิ่ง ท่านจะเลือกสิ่งที่ง่ายที่สุดตราบใดที่สิ่งนั้นไม่ได้เป็นบาปแต่ถ้าสิ่งสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่เป็นบาปท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็จะเป็นคนที่ออกห่างจากสิ่งสิ่งนั้น อย่างไว พี่น้องทั้งหลาย ในหนึ่งในหลักการอิสลามของเรา คือการที่เราจะเป็นบุคคลที่มี ความมั่นคงในศาสนาการที่เราเป็นบุคคลที่ยึดมั่นในหลักการที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้วางมาและหนึ่งในสิ่งที่มาทำให้เราได้ มีความไขว้เขวมาทำให้เราได้ แสวงหาวิธีการในการรักษาก็คือการรักษาโรคที่ เรียกว่าอัลฮัม วัลฆอมวัลฮะซัน โรคคิดมาก โรคคิดหนัก แล้วก็โรคแห่งการเศร้าโศกเสียใจพี่น้องทั้งหลายสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ย เป็นสิ่งที่มันเข้ามาเข้ามาสู่ในจิตใจของมนุษย์และเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถที่จะหาทางรอดพ้นจากสิ่งนี้ได้ นอกจากหลักการที่อัลลอฮฺตะอาลาได้วางมาพี่น้องฮะ บรรดาซอฮาบะห์เนี่ยบอกกับพวกเราไว้ว่าท่านนบีเนี่ยสอนเขาในทุกเรื่องในทุกหลักการเพราะฉะนั้นในความหนักใจของเราที่เรามีความหนักใจหลงเหลืออยู่ในจิตใจของเราเนี่ยหรือว่าความเศร้าโศกเสียใจที่เราได้มีอยู่หรือว่าการกุ้มใจพี่น้องอะอัลฮัมวัลฮะซัน คำว่าฮัมคือการกุ้มใจ การหนักใจหมายความว่าการหนักใจในสิ่งที่มันยังไม่เกิดขึ้น ท่านนบีได้บอกวิธีทางแก้ไว้ให้กับเรา อัลฮะซันการเศร้าโศกเสียใจคือการที่เราเสียใจในสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาแล้วท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้ บอกวิธีทางแก้ไว้ให้กับเราและสิ่งต่างๆเหล่านี้พี่น้องฮะเป็นอามัลที่เรียกว่าอามัลกุลูบเป็นการปฏิบัติที่เรียกว่าการปฏิบัติที่อยู่ในจิตใจของเรา เพราะฉะนั้นหลักการอิสลามไม่ได้สอนเพียงแค่การรักษาตัวร่างกายของเราแต่อิสลามของเราเนี่ยมองไปยังจิตใจของเราและท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้รับคำสั่งจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺตะอาลาได้บอกว่าอัลลซีนะอามานูวะตัฏมะอินนุกุลูบุฮุมบิซิกริลลาห์บรรดาผู้ที่เขามีศรัทธา วะตัฏมะอินนุกุลูบุฮุมบิซิกริลลาห์และเขาก็มีความสงบนิ่งในจิตใจของเขาจิตใจของเขามีความสงบนิ่งด้วยกับการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อาลาบิซิกริลลาห์ตัฏมะอินนุลกุลูบพึงทราบไว้เถิดว่าด้วยการรำลึกถึงอัลลอฮ์เท่านั้น ที่จะทำให้จิตใจของเรานั้นสงบนิ่งได้เพราะฉะนั้นพี่น้องอะเราพยายามที่จะหาทางแก้ การกลุ้มใจ การคิดมากการคิดหนักการเศร้าโศกเสียใจด้วยวิธีการต่างๆวิธีนั้นวิธีนี้แต่เรามองข้ามเรามองข้ามหลักการที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้วางให้กับเรามาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแม้กระทั่งการที่ซอฮาบะห์ได้ ได้มีปัญหาซึ่งกันและกันท่านนบียังบอกวิธีทางแก้เพราะฉะนั้นในโรคต่างๆเหล่านี้เนี่ยโรคแห่งการกัดกุ้มใจโรคแห่งการเศร้าโศกเสียใจโรคแห่งการที่เรามีความหนักใจซึ่งเราปฏิเสธไม่ได้ว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ย มันทำให้เรา มันทำให้เราไปไหนไม่ถูกมันทำให้เราไม่รู้จะทำยังไงมันทำให้เราไม่รู้จะไปหันไปปรึกษาใครพี่น้องฮะกลับมาหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวิธีการเดียวที่จะทำให้เราออกห่างจากสิ่งสิ่งนี้เนี่ยคือการกลับมาสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรารู้ว่าอัลลอฮฺตะอาลาได้บอกว่าอันตุมุลฟุกรออิลัลลอฮ์ พวกเจ้าทั้งหลายนั้นเป็นผู้ที่มีความต้องการไปยังอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหมายความว่าพวกเจ้าทั้งหลายเนี่ยตั้งแต่เกิดมาจนกระทั่งจนกระทั่งเจ้าเสียชีวิตเนี่ยเจ้ามีความต้องการที่จะต้องกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้น สิ่งสิ่งนี้คือสาเหตุที่จะทำให้คนนำไปสู่อะไรฮะนำพาเราไปสู่การ คิดหนักและนำพาเราไปสู่โรคซึมเศร้า ที่เราได้ยินกันอยู่ประจำในปัจจุบันนี้ว่ามีโรคซึมเศร้าทำให้คนเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้พี่น้องทั้งหลาย วิธีทางแก้ที่ง่ายที่สุดคือการกลับมาหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและการกลับมาหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คือการกลับมาหาตัวบท ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้สอนบรรดาซอฮาบะห์พี่น้องทั้งหลาย บรรดาซอฮาบะห์ได้รับการเรียนรู้จากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในการแก้ไขปัญหาการคิดมากแก้ไขปัญหาการเศร้าโศกเสียใจที่เขาไม่รู้จะหันไปพึ่งใคร ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกไว้ว่าในหะดีษที่รายงานโดยบุคอรีและมุสลิม ในซอฮีฮ์บุคอรีและมุสลิมรายงานจากอับดุลลอฮ์บินอับบาสว่าอันนันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกานะยะกูลูฟิลกัรบว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านได้กล่าวในตอนที่ท่าน รู้สึกกัดกุ้มใจรู้สึกมีความยากลำบากว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุลอะซีซุลฮะลีม ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ร็อบบุลอารชิลอะซีม ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุร็อบบุสสมาวาติวะร็อบบุลอัรฎ์ วะร็อบบุลอารชิลกะรีม ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เวลาที่ท่านเศร้าโศกเสียใจเวลาที่ท่านมีการคิดหนักเวลาที่ท่านกุ้มใจในเรื่องหนึ่งเรื่องใด ท่านจะกล่าวว่า ไม่มีพระเจ้าอื่นใด ที่ควรแก่การเคารพกราบไหว้ นอกจากอัลลอฮ์ ผู้ทรงยิ่งใหญ่ นอกจากอัลลอฮ์ ผู้ทรงสุขุม ท่านนบีสอนให้เรารู้ว่าเมื่อเรามีความกัดกุ้มใจในเรื่องใดก็ตาม ให้เราอ่านดุอาต้นนี้ ให้เรากลับไปหาผู้สร้างให้เรารู้ว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเรากำลังทำอิบาดะห์ต่อพระองค์อยู่ และนี่คือเป้าหมายหลักในการดำเนินชีวิตเราพี่น้องฮะ เวลาที่เรากลับมาหาอัซการกลับมาหาการกล่าวการซิกรุลลอฮ์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำให้เรารู้ว่าพอเวลาที่เรารู้ว่าเป้าหมายหลักในการดำเนินชีวิตของเราเนี่ยคือการปฏิบัติ เพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพียงแค่คำคำนี้ สี่ประโยคนี้เนี่ย ทำให้สิ่งต่างๆที่อยู่บนโลกดุนยาที่เรากำลังหนักใจอยู่ที่เรากำลังคิดมากอยู่ที่เรากำลังเศร้าโศกเสียใจกับเรื่องต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมันหายไปด้วยกับการที่เรายอมรับว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่เราจะเคารพกราบไหว้นอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ผู้ทรงยิ่งใหญ่พระองค์ผู้ทรงเกรียงไกรพระองค์ผู้ทรงมีความสุขุมรอบคอบลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุร็อบบุลอารชิลอะซีมไม่มีพระเจ้าอื่นใด ที่เราจะเคารพกราบไหว้โดยเที่ยงแท้นอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ผู้อภิบาลแห่งบัลลังก์ที่ทรงยิ่งใหญ่ ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุร็อบบุสสมาวาติวะร็อบบุลอัรฎ์ วะร็อบบุลอารชิลกะรีมไม่มีพระเจ้าอื่นใด ที่เราจะเคารพกราบไหว้นอกจากอัลลอฮ์โดยเที่ยงแท้นอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้อภิบาลแห่งชั้นฟ้าทั้งหลาย ผู้อภิบาลแห่งภาคพื้นดินทั้งหลายและผู้อภิบาลแห่งบัลลังก์ที่ทรงเกรียงไกรบัลลังก์ที่ทรงเกียรติพี่น้องผู้มีเกียรติ เมื่อเรารู้ว่าอัลลอฮฺตะอาลาเป็นผู้ที่เราจะอิบาดะห์แต่เพียงผู้เดียว เมื่อเรารู้ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นพระเจ้าแห่งบัลลังก์ที่ทรงยิ่งใหญ่เมื่อเรารู้ว่าอัลลอฮฺตะอาลานั้นเป็นผู้ที่สร้างชั้นฟ้าและแผ่นดินเป็นผู้ที่บริหารจัดการสิ่งที่อยู่ในชั้นฟ้าและแผ่นดินทั้งหลายเมื่อเรารู้ว่าอัลลอฮฺตะอาลานั้นเป็นผู้ทรง บริหารจัดการ ชั้นฟ้าและแผ่นดินและเป็นผู้ที่สร้างบัลลังก์ที่ทรงเกียรติของพระองค์ เพราะฉะนั้นการที่เรากลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามันคือการที่เราได้กลับไปหาสิ่งที่เป็นสิ่งหลักในการดำเนินชีวิตของเราและให้เราได้รู้ว่าการดำเนินชีวิตของเราการทำอิบาดะห์ของเรานั้นเราจะอิบาดะห์เพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอีกหะดีษหนึ่งที่มีรายงานจากอบูดาวูด ในสุนันของอบูดาวูดรายงานจากอัสมาบินติอุเมสรอฎิยัลลอฮุอันฮากอลัตอัสมาบินติอุเมสได้บอกว่ากอลลีรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อาลาอุอัลลิมุกกะลิมาตินตะกูลีนะฮุนนะอินดัลกัรบ ท่านนบีได้บอกอัสมาบินติอุเมสว่า ฉันจะสอนเธอเอาไหมว่าถึงคำพูดคำพูดหนึ่ง ถึงประโยคประโยคหนึ่งที่ถ้าหากว่าเธอได้กล่าวมันในตอนที่ให้เธอกล่าวมันในตอนที่เธอมีความกัดกุ้มใจในตอนที่เธอมีความคิดมากในตอนที่เธออยู่ในยามที่ยากลำบาก ตะกูลีนให้เธอกล่าวว่าอัลลอฮะอัลลอฮ์ร็อบบีลาอุชริกุบิฮิชัยอาอัลลอฮ์อัลลอฮ์ พระองค์ทรงเป็นผู้อภิบาลของฉันแล้วฉันจะไม่ตั้งภาคีใดๆกับพระองค์พี่น้องฮะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้เรากลับไปหาเตาฮีดให้เรากลับไปหาดูความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรากลับไปรู้ว่าวันนี้เราดำเนินชีวิตเพื่อการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ เราไม่ได้ดำเนินชีวิตบนโลกดุนยาเพื่อว่าเราต้องการโลกดุนยาแต่เราดำเนินชีวิตเพราะว่าเราต้องการอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราต้องการสิ่งตอบแทนนะที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นวิธีการที่จะทำให้เราหมดความเศร้าโศกเสียใจวิธีการที่จะทำให้เราหมดความกัดกุ้มใจหมดความคิดมากคือการที่เรากลับไปหาการรำลึกถึงพระองค์ กลับไปแสดงการยอมรับว่าเราจะอยู่บนโลกดุนยาอยู่เพื่อการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เพียงผู้เดียว อีกหะดีษหนึ่งรายงานจากอบูดาวูดในสุนันของอบูดาวูดเช่นกัน รายงานจากอบีบักเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุอันนันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าว ดะอาวาตุนมักรูบ อัลลอฮุมมะเราะห์มะตะกะอัรจูฟะลาตะกิลนีอิลานัฟซีฏรฟะตะอัยน วะอัศลิฮลีชะนีกุลละ ลาอิลาฮะอิลลาอันต์ ท่านนบีได้บอกในหะดีษที่รายงานจากอบีบักรอว่า ดะอาวาตุนมักรูบดุอาที่ให้ขอตอนที่เจ้ามีความหนักใจมีความกุ้มใจในยามยากลำบากให้ให้ขอว่าอัลลอฮุมมะเราะห์มะตักอัรจู โอ้อัลลอฮ์ ฉันขอจากความเมตตาของพระองค์ ฟะลาตะกิลนีอิลานัฟซีตัรฟะตะอัยน ขอพระองค์อย่าให้ฉันพึ่งพิงตัวเองแม้กระทั่งเพียงพริบตาเดียว หมายความว่าท่านนบีกำลังจะบอกกับเราว่าให้เราขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าเราขอจากความเมตตาของพระองค์ ให้เรามีการพึ่งพิงจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เพียงผู้เดียว อย่าให้เราหันกลับมาพึ่งตัวเองอย่าให้เราคิดว่าตัวเราเนี่ยจะเป็นผู้ที่สามารถที่จะแก้ปัญหาต่างๆได้แต่ให้เรากลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากลับไปสู่การรำลึกถึงอัลลอฮฺกลับไปสู่หลักการที่อัลลอฮฺตะอาลาได้บอกมาและขอต่ออัลลอฮฺว่าอย่าให้ฉันมีคุณลักษณะแบบนี้คุณลักษณะแห่งการมั่นใจในตัวเองว่าตัวฉันจะเป็นผู้ที่ไขปัญหาของฉันเองแต่ฉันจะกลับไปหาพระองค์ วะอัศลิฮลีชะนีกุลละและขอให้อัลลอฮฺตะอาลานั้นเป็นผู้ที่แก้ไขปัญหาของฉันต่างๆให้ทั้งหมดเลย ลาอิลาฮะอิลลาอันไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากพระองค์พี่น้อง อัลลอฮฺตะอาลาส่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมา เพื่อเป็นรอซูลเป็นผู้ที่นำสารมาบอกกับเราและอัลลอฮฺตะอาลาก็ส่งสารมาให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้บอกกับเราว่าในยามที่เรายากลำบากให้เราขอดุอาต้นนี้จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วถามว่าวิธีการแก้ไขปัญหาที่ผู้สร้าง บอกกับผู้ที่นำสารมาให้กับเราเพื่อให้เรานำสารนั้นมาใช้ในการแก้ปัญหาของเรา แล้วเราจะไม่ปฏิบัติตามสิ่งที่ผู้สร้างได้แนะนำให้กับเราเราจะกลับมาแก้ปัญหาด้วยกับตัวเองหรือว่าเราจะกลับไปพึ่งพิงสิ่งถูกสร้างด้วยกันหรือว่าเราจะกลับไปพึ่งพิงผู้สร้างที่รู้ว่าสิ่งถูกสร้างเนี่ยต้องการอะไรและธรรมชาติของสิ่งถูกสร้างเนี่ยเป็นแบบไหน อีกหะดีษหนึ่ง บันทึกโดยอิหม่ามติรมิซีในสุนัน อันซะอ์บินอบีวะกอสรอฎิยัลลอฮุอันอันนันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวดะวะตุซินนูน ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าดูอาของซินนูน ซินนูนก็คือนบียูนุสอิซาดะอาวะฮุวะฟีบัตนิลฮูต เขาขอดูอาในตอนที่เขาติดอยู่ในท้องปลาดังที่เราได้รู้กันดีอยู่ว่านบียูนุสเป็นนบีที่ได้เกิดเหตุการณ์ครั้งหนึ่งในตอนที่ท่านได้ลงเรือลงเรือทะเลไปแล้วท่านต้องลงไปอยู่ในทะเลแล้วไปอยู่ในท้องปลา ท่านนบีได้บอกว่า ดะอวะของซินนูนอิซาดะอาวะฮุวะฟีบัตนิลฮูต ดูอาของซินนูนที่เขาขอดูอาของนบียูนุสที่เขาขอในตอนที่เขาติดอยู่ในท้องปลาพี่น้องอะ ติดอยู่ในท้องปลาอยู่ในความมืดมิดที่หาทางออกไม่ได้ ความมืดมิดที่อยู่ในท้องปลาความมืดมิดในท้องทะเลและความมืดมิดของในยามค่ำคืนที่มันปกคลุมอยู่มีความมืดมิดอยู่หลายความมืดมิดซึ่งเขารู้ว่าทางออกนั้นไม่ไม่มีทางออกนอกจากการกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดูอาของซินนูนตอนที่ติดอยู่ในท้องปลาหมายความว่าท่านนบีกำลังบอกกับเราว่า นบียูนุสเวลาที่อยู่ในความมืดมิดเวลาที่อยู่ในยามยากลำบากนบียูนุสขอดุอาต้นนี้เพราะฉะนั้นเวลาที่เรารู้สึกมีความยากลำบากอย่าลืมดุอาของนบียูนุสว่าลาอิลาฮะอิลลาอันตะซุบฮานัก ไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่จะควรแก่การเคารพกราบไหว้โดยเที่ยงแท้นอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อินนีกุนตุมินัลซอลิมีนแท้จริงฉันนั้นเคยเป็นผู้ที่อธรรม แท้จริงฉันนั้นเคยเป็นผู้ที่มีความผิด ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าฟะอินนะฮูมาดะอาบิฮารจุลุนมุสลิมฟีชัยอินกัตอิลลัสตะจาบัลลอฮุละ ท่านนบีได้บอกหลังจากที่สอนดุอาต้นนี้ให้กับเราว่าไม่ว่ามุสลิมคนใดที่ขอดุอาต้นนี้อัลลอฮ์ขอดุอาต้นนี้ในการไขปัญหาเรื่องใดก็ตามอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะตอบรับดุอาของเขาดุอาว่าไงครับพี่น้องลาอิลาฮะอิลลาอันตะซุบฮานัก อินนีกุนตุมินัลซอลิมีน ไม่มีพระเจ้าอื่นใด ที่เราจะเคารพกราบไหว้โดยเที่ยงแท้นอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามหาบริสุทธิ์แด่พระองค์แท้จริงฉันนั้นเคยเป็นผู้ที่ซอลิม ฉันนั้นเคยเป็นผู้ที่มีความผิดแล้วเราก็ขอดุอาว่าเราอยากจะได้สิ่งหนึ่งสิ่งใดจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่านนบีได้บอกว่า ไม่ว่าบ่าวคนใดก็ตามที่ได้ขอดุอาด้วยกับดุอานี้เอาดุอาของซินนูนมาขออัลลอฮ์ตะอาลาจะตอบรับดุอาของเขาพี่น้องฮะ แต่อุลามะได้บอกกับเราไว้ว่า ดุอา สิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนเรามาเนี่ย เป็นดุอาที่มีคุณค่า ที่ท่านนบีได้บอกกับเราไว้ แล้วท่านนบีได้สัญญากับเราว่าเราจะได้รับในสิ่งสิ่งนั้นที่เราได้ขอดุอาแต่ อิบนุกอยยิมได้บอกว่า ดุอาหรือว่าอัซการต่างๆที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนกับเรามาเนี่ย มันก็เหมือนกับมีดดาบ ที่มีความคมอยู่ในตัวของมันเอง แต่ถ้าหากว่าคนที่จับมีดดาบไม่รู้จักคุณค่าของดาบหรือว่าใช้ดาบไม่เป็นหรือว่าใช้ไปด้วยกับการที่เขาไม่มีความมั่นใจว่ามีดดาบจะพาเขาไปสู่ชัยชนะได้ มีดดาบนั้นก็ไม่มีค่าอะไรสำหรับเขาดูอาก็เช่นกัน เมื่อเราได้รู้ว่าดูอาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนเรามาและอุลามะนักวิชาการได้บันทึกมาถึงมาถึงตัวเราในวันนี้ด้วยกับการมีสายรายงานที่ถูกต้องมาจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราขอดุอา ด้วยกับดุอาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนให้กับเราแล้วเราไม่มีความมั่นใจ เราขอแล้วเรายังคิดว่าเราจะได้รับการตอบรับเหรอ บาปของเราเยอะนะ แล้วอัลลอฮฺตะอาลาทรงตอบรับดุอาเราได้อย่างไงเราขอไปเราขอไปด้วยกับการไม่มีความมั่นใจพี่น้องอะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกับเราว่าอุดอุลลอฮ์ วะอันตุมมูกินูนบิลอิจาบะห์จงขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยที่พวกเจ้าทั้งหลายนั้นมีความมั่นใจว่าจะได้รับการตอบรับในดุอานั้น เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เราจะขอดุอาท่านนบีสอนสอนเราในดุอานี้เรามีความมั่นใจในการขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามั่นใจว่าอัลลอฮฺตะอาลาจะตอบรับดุอาถ้าหากว่าใครคิดว่าเขาเป็นคนที่มีความผิดอย่างมากมายเคยทำตัวไม่ดีอย่างมากมายให้เราย้อนกลับไปหาหะดีษท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่ท่านนบีได้พูดถึงชายคนหนึ่ง หะดีษนี้เป็นหะดีษซอฮีฮ์ ที่ท่านนบีเป็นผู้ที่เล่าให้เราฟังด้วยตัวของท่านเองแต่เราได้ยินได้ฟังจนกระทั่งว่ามันไปปะปนกับเรื่องเล่าต่างๆที่มีคนเล่าต่อๆกันมาจนถ้าบางคนคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าที่คนแก่ๆเขาเล่ากันมา แต่เรื่องนี้เป็นหะดีษจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ท่านนบีได้บอกว่าท่านนบีได้เล่าถึง คนในกลุ่มชนบันิอิสราเอล ที่ได้ฆ่าคนไปแล้วเก้าสิบเก้าคน แล้วก็อยากจะหาวิธีการตอบัตตัวพี่น้องอะ ถามว่าวันนี้พวกเราเนี่ยจะมีใครที่มีอามันอะไรที่มันแย่กว่าคนที่ฆ่าคนไปเก้าสิบเก้าคนแน่นอน แทบจะหาไม่ได้ เพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะอยู่ในอยู่ในจุดตรงไหนเราจะเคยทำผิดอยู่ตรงไหนประตูแห่งการเตาบัตตัวเปิดอยู่ตลอด และการทำผิดของคนคนนี้เนี่ยเวลาที่เขาไปหาคนที่เขาจะเตาบัตตัวด้วยดันไปหาคนที่เป็นอาเบดคนที่ไม่ใช่ผู้รู้ และคนคนนี้ก็บอกกับเขาว่าเจ้าไม่มีทางไปแล้ว ไม่มีทางออกแล้ว เพราะนั้นไม่มีการตอบัตตัวสำหรับเจ้าหรอกสิ่งที่เจ้าทำเนี่ยมันแย่เกินไปเขาก็เลยฆ่าคนคนนี้ไปอีกคนหนึ่งจนครบร้อยคน และได้มีคนแนะนำเขาว่าให้ไปหาผู้รู้ให้ไปหาคนที่มีความรู้และจะแนะนำกับเจ้าและผู้รู้คนนี้ก็บอกกับเขาให้เขาเดินทางออกไปจากเมืองนี้ทำการตอบัตตัวและเดินทางออกไปหาเมืองที่มีแต่ผู้คนที่ทำแต่ความดีเรื่องราวในหะดีษนี้เป็นสิ่งที่เราเคยได้ยินได้ฟังกันเพราะฉะนั้นพี่น้องอะเวลาที่เราขอดุอาจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้อัลลอฮฺตะอาลานั้นทรงตอบรับดุอาของเรา เราขอด้วยการมีความมั่นใจ เราอยู่ในยามคับขันอยู่ในยามยากลำบาก เราต้องไม่ใช่หนึ่งในคนที่บอกว่าถ้าไม่เป็นฉันไม่รู้หรอก แต่เราต้องเป็นคนที่บอกว่าเราอยู่กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺตะอาลาเป็นผู้ที่สร้างเรามาและพระองค์ก็ได้ให้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้มาสอนดุอาให้กับเราเพราะฉะนั้นพี่น้องอะ สำนวนของดุอาที่ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนเราว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ อัลอาซีมุลฮะลีมไม่มีพระเจ้าอื่นใด ที่ควรในการเคารพกราบไหว้โดยเที่ยงแท้นอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ผู้ทรงยิ่งใหญ่ ผู้ทรงสุขุมลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุร็อบบุลอารชิลอาซีมไม่มีพระเจ้าอื่นใด ที่เราจะเคารพกราบไหว้โดยเที่ยงแท้นอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้อภิบาลแห่งบัลลังก์ที่ทรงเกียรติบัลลังก์ที่ทรงยิ่งใหญ่ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุร็อบบุสสมาวาติวะร็อบบุลอัรฎ ร็อบบุลอารชิลอาซีมไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่ควรในการเคารพกราบไหว้โดยเที่ยงแท้นอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ผู้อภิบาลแห่งชั้นฟ้าผู้อภิบาลแห่งภาคพื้นดินและผู้อภิบาลแห่งบัลลังก์ที่ทรงเกียรติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องฮะ และนี่คือพื้นฐานแห่งการที่อัลลอฮฺตะอาลาได้สร้างมนุษย์ขึ้นมาพระองค์ได้บอกว่าวะมาคอลักตุลจินนะวัลอินซะอิลลาลิยะบุดูนและฉันไม่ได้สร้างมนุษย์และฉันไม่ได้สร้างยินและไม่ได้สร้างมนุษย์ขึ้นมาเพื่ออื่นใดยกเว้นเพื่อมาทำอิบาดะห์ต่อฉันเพราะฉะนั้นในเมื่อเรารู้ว่าเราถูกสร้างมาเพื่ออิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราถูกสร้างมาเพื่อตออัตต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเรารู้เป้าหมายหลักพี่น้องฮะ แน่นอนจิตใจของเรา สมองของเราก็จะไม่หันไปหาสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราก็จะไม่หันไปหนักใจในเรื่องอื่นมากไปกว่าการหนักใจว่า เราจะทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างไรเราจะทำการตออะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างไรแล้วเราจะรู้วิธีการตออะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างไรจะทำอย่างไรเราจึงถึงจะได้สวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ทรงเตรียมไว้ให้พี่น้องฮะ สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยคือสิ่งที่เราควรจะมาเป็นสิ่งที่เราจะต้องหนักใจ เป็นสิ่งที่เราจะต้องคิดอยู่เสมอในเมื่อเรารู้ว่าอัลลอฮฺตะอาลาเป็นผู้สร้างเราผู้สร้างชั้นฟ้าผู้สร้างแผ่นดินพี่น้องอะเวลาที่ท่านนบีสอนเราให้เรารู้ถึงดุอาที่แสดงถึงความยิ่งใหญ่ของสิ่งถูกสร้าง ท่านนบีให้เรากล่าวดุอาว่าผู้อภิบาลแห่งชั้นฟ้าผู้อภิบาลแห่งพื้นดินบ่งบอกให้รู้ว่า ชั้นฟ้าและพื้นดินเนี่ยเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่พอเวลาที่เราพูดถึงผู้สร้างชั้นฟ้าผู้สร้างแผ่นดินผู้สร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ทั้งสองสิ่งนี้มาบ่งบอกให้เรารู้ว่าผู้ที่สร้างสิ่งนี้สิ่งนี้เนี่ยเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่กว่าสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างมา เพราะฉะนั้นทำให้เราเกิดความนอบน้อมต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและให้เรากลับมาสู่การคิดว่าเราจะอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างไรและอัลเลาะห์ตะอาลาก็ได้ส่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาเพื่อทำการสอนเรา มาเพื่อทำการสอนเราให้เรารู้ว่าวิธีการอิบาดะห์เป็นแบบไหนเพราะฉะนั้นพี่น้องทั้งหลาย อุลามะเลยบอกกับเราว่าในเรื่องของการอิบาดะห์ เป็นสิ่งที่ห้ามปฏิบัติ จนกว่าเราจะรู้หลักฐานจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่า ท่านนบีจนกว่าเราจะรู้รูปแบบจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะจากท่านนบีหรือว่าจากบรรดาซอฮาบะห์หรือว่าจากบรรดาผู้รู้ที่ถ่ายทอดมาให้กับเราว่าสิ่งนี้คือซุนนะห์จากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจนกว่าเราจะรู้ว่าสิ่งนี้คือแบบอย่างจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วเราค่อยปฏิบัติเพราะอะไรครับพี่น้องเพราะอัลลอฮฺตะอาลาไม่ได้ปล่อยให้เรามาคิดเอาเองอัลลอฮฺตะอาลาส่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาสอนกับเรามาวางรูปแบบให้กับเรา ในเรื่องของการอิบาดะห์ ท่านนบีได้สอนเราอัลลอฮฺตะอาลาได้ให้ท่านนบีมาบอกกับเราและในเรื่องวิธีการแก้ไขปัญหาต่างๆท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้บอกกับเราและในวันนี้เราได้รู้วิธีการแก้ปัญหาแห่งการหนักใจของเรา ที่หลายๆคน เวลาที่มีความหนักใจแล้วจะนำพาไปสู่สิ่งที่สิ่งที่มันไม่ดีดังที่เราได้เห็นอยู่พี่น้องอ่ะเพราะฉะนั้นโรคซึมเศร้า หรือว่าการคิดมากการคิดหนักการเศร้าโศกเสียใจจนเกินเหตุจึงมาจากคนที่ ไม่รู้จักการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์จึงมาจากคนที่ ไม่ค่อยรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงมาจากคนที่ไม่รู้เป้าหมายหลักในการดำเนินชีวิตของเขาก็คืออะไรฮะว่ามาคอลักตุลจินนวัลอินซะอิลลาลิยะบุดูนและเราไม่ได้สร้างยินไม่ได้สร้างมนุษย์มาเพื่ออื่นใดยกเว้นเพื่อการอิบาดะห์ต่อฉันเพราะฉะนั้นมนุษย์และจินถูกสร้างมาเพื่อการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ให้เราคิดอยู่เสมอว่าการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นคือสิ่งที่เราจะต้องคิดต้องทำการบ้านและต้องคิดว่าเราจะต้องถูกสอบสวนในวันกิยามะห์ว่าเราได้ปฏิบัติไปแบบไหนอย่างไรอักูลุกอลีฮาซาวัสตัฆฟิรุลลอฮุลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรุฮ์อินนะฮูกานะฆอฟฟารอ
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول.